บ้าความเพอร์เฟคติดเป๊ะเกินไปใครเป็นแบบนี้บ้าง มาดูกันครับว่าการติดความเพอร์เฟคนั้นมันจะทำลายชีวิตส่งผลเสียกับคุณได้ยังไงบ้าง การตั้งใจทำงานให้มันออกมาดีนั้นมันคือสิ่งที่ดีครับ แต่การตั้งใจเกินไปคิดว่ามันจะต้องดีที่สุด มันต้องเป๊ะตลอดเวลา บางครั้งมันก็ส่งผลเสียกับชีวิตของเราได้ครับ มาดูกันครับว่าผลเสียเหล่านั้นมันมีอะไรบ้าง 1. งานไม่คืบหน้า เสียแรง เสียเวลา การที่เราเป๊ะเกินไปครับ มันทำให้เรานั้นไปโฟกัสผิดจุด หยุมหยิม มองแต่ว่าอะไรมันจะต้องดีไปหมด ต้องทำให้ดี กลายเป็นว่างานไม่เดินหน้าครับ บางครั้งมันอาจจะไปเพิ่มงานให้เราโดยไม่จำเป็นด้วยก็ได้ มันทำให้เราใช้แรง ใช้เวลาเพิ่มมากขึ้น บางครั้งผลลัพธ์มันก็ไม่ออกมาเลยครับ 2. ไม่เป็นตัวเอง การบ้าความเพอร์เฟคคิดเป๊ะเกินไป มันทำให้คุณคิดว่าตลอดเวลานั้นคุณต้องทำให้ดีให้เลิศ มันทำให้คุณไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าลอง กลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาด กลัวเสียหน้า อึดอัด ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่เป็นตัวเองครับ 3. เคารพตัวเองน้อยลง บางคนที่พยายาม perfect ทำทุกอย่างให้ออกมาดี เป็นเพราะว่ากลัวคนอื่นจะไม่ชอบ คิดกับคุณในทางที่ไม่ดี ทำให้ต้องใช้ชีวิตบนความคิดเห็นคนอื่น ต้องพยายามทำตามในสิ่งที่คนอื่นคิด ทำให้คนอื่นชอบตลอดเวลา ตัวเราก็กลายเป็นว่าไม่มีความสุขครับ 4. ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่กล้าลงมือทำ ความ perfect มันทำให้คุณนั้นคิดมาก คิดไปเองสารพัด คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาหรือเปล่า ทำให้เกิดความลังเลสงสัยในตัวเอง สุดท้ายทำแล้วก็เลิก หรือร้ายแรงหรือแย่ที่สุดก็คือไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยครับ 5. คิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ยังไม่เก่งพอ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันอาจจะออกมาดีในสายตาของคนอื่น แต่ตัวคุณเองก็ยังสงสัยในความสามารถของคุณครับ พยายามมองหาจุดที่ตัวคุณยังทำไม่ได้ ยังทำได้ไม่ดี ไปขยี้ตรงนั้นครับ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายซ้ำเติมตัวเอง เครียดกดดันเข้าไปอีกครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลกระทบของการบ้าความเพอร์เฟคการต้องทำอะไรที่เป๊ะตลอดเวลาครับ มันทั้งกดดัน มันทำให้คุณเครียด คุณไม่เป็นตัวเอง คุณไม่มีความสุข แถมยังไม่ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ มันขาดความสนุก ขาดสีสันในชีวิตไปมากเลยครับ ไม่ว่าจะทำอะไร สิ่งที่คุณควรทำก็คือขอให้คุณตั้งใจลงมือทำให้เต็มที่ครับ และขอให้คุณยอมรับด้วยว่าปัญหาและอุปสรรคมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครับ เปลี่ยนจากคำว่า perfect กลายเป็น reflect สะท้อนทบทวนตัวเองครับ ว่าคุณทำอะไรได้ดี อะไรที่คุณยังทำได้ไม่ดี คุณได้เรียนรู้อะไร และอะไรที่คุณจะทำมันให้ดีขึ้นในครั้งหน้าได้บ้าง การทบทวนตัวเองด้วย 4 คำถามนี้มันทำให้คุณเก่งขึ้น ดีขึ้นได้ แบบที่คุณจะผ่อนคลายและมีความสุขครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ จงเอาสิ่งนี้ไปใช้แล้วก็แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักด้วยครับ กดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามกันไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ